สวัสดีค่ะ จากสมพรนะคะ วันนี้สมพรจะมาทำหมูแดดเดียวนะคะ หมูอันนี้นะคะ สมพรก็ มีอยู่หลายกิโลเหมือนกันนะคะ ก็ช่วงที่ลูกสะใภ้นะคะคลอดหลาน ก็มีญาติๆนะคะ ซื้อหมูมาฝากเยอะเลย ทั้งหมูทั้งผลไม้นะคะ วันนี้สมพรก็จะนำหมูมาทำเป็นหมูแดดเดียวนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ตามความชอบของเราเลยนะคะ นี่เลยจ้าเราก็จะมาทำการหมักกันเลย นี่นะคะเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ สมพรก็ใช้ประมาณสองช้อนครึ่งนะคะสำหรับการ หมักหมูนะคะ ความเค็มก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเค็มเยอะหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ วันนี้สมพรก็จะใช้ ประมาณสองช้อนแล้วก็น้ำตาลนะคะพริกไทยนะคะนำมา หมักคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันเลย นี่ก็เป็นการหมักหมู ที่สมพรหมักนะคะ ใครจะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หมักแบบนี้นะคะแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ นี่เลยจ้าเราได้ ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะ เราก็ ขยำขยำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆใช้มือเลยนี่นะคะ ถนัดดี หมัก ตามความชอบของเราเลยนะคะ หมูเราจะจะหั่นแบบ ชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ นี่สมพรก็จะใช้ชิ้นประมาณแค่นี้นะคะ นี่เลยจ้าคลุกเคล้านะคะ แล้วก็หมักไว้ สองสาม ชั่วโมงนะคะ นี่เลยจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็นำไป ตากแดด หมูแดดเดียวนะคะสมพรก็ ไม่ค่อยจะได้หมักเท่าไหร่นะคะ ก็ ช่วงนี้มีหมูอยู่ หลายกิโลนะคะ ก็นำมา อันนี้ก็ประมาณสองกิโลนะคะ แช่แข็งไว้นะคะที่เหลือ นี่จ้าหมักให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้นะคะ สองสาม ชั่วโมง นี่จ้าเราก็หมักไว้นะคะ หมูแดดเดียวนะคะ ทอดก็จะมีความอร่อยนะคะ กินกับข้าวต้มดีมากๆเลย อันนี้ก็หมักแล้วนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ เราก็นำมาใส่ตะแกรงใส่กระด้ง นี่นะคะสมพรก็ใช้ตะแกรง แบบนี้นะคะ นำหมูที่เราหมักได้นะคะ มาเรียงแบบนี้เลย นี่นะคะ ใครมีกระด้งก็ใช้กระด้งนะคะ การตากแดดนะคะ ถ้าแดดแรง ก็ใช้เวลาแค่ สองสาม ชั่วโมงก็ ใช้ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆแบบนี้เลย วันนี้ก็อากาศน่าจะมีแดดดีนะคะวันนี้ นี่นะคะ เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยเราก็นำไปตากแดดนะคะ เต็มตะแกรงเลยนะคะ นี่จ้าไปเลยนะคะ เราก็นำไปตากแดด นี่นะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ แดดแรงมากนะคะวันนี้ เราก็จะตากไม่แห้งเกินนะคะ เพราะแห้งเกินก็จะทำให้หมูแข็งนะคะ เวลาทอดนะคะ นี่นะคะ หมูแดดเดียวนี้นะคะ เราก็นำมาใส่กล่อง แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เวลาเราจะกินเราก็นำมาทอดนะคะ นี่เลยจ้า เก็บใส่กล่องเลยนะคะ ที่เหลือเราก็จะนำไปทอดนะคะ ใส่กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ถนอมอาหารได้นะคะ นี่จ้า เราก็ใส่กล่องแบบนี้กันนะคะ ก็ได้ประมาณกล่องหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะเก็บไว้นานก็แช่ช่องฟรีซไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะกินแบบเรื่อยๆ เราก็ไม่ต้องใส่ช่องฟรีซนะคะ ปิดฝาแบบนี้เลย นี่นะคะ ที่เหลือก็จะนำไปทอดนะคะ มาเลยจ้า เราไปทอดกัน นี่นะคะ ทอดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หมูแดดเดียว หอมๆ อร่อยๆจ้า วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่นะคะ เราก็ทอดไม่ต้องแห้งเกิน ก็จะได้หมูแดดเดียวทอดแบบนี้นะคะ หมูแดดเดียว สมพรใช้เวลาในการตากก็ประมาณสามชั่วโมงนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย วันนี้ก็ชวนเพื่อนมาทำหมูแดดเดียว แล้วก็นำมาทอดนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย นี่นะคะ กินกับข้าวต้มเค็มๆ หวานนิดๆนะคะ ปนพริกไทยลงไปด้วย อร่อยอร่อยจ้า ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่นะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ